ปลูกข้าวโพดให้ได้ฝักใหญ่ รสหวาน ต้นหนึ่งไว้ฝักเดียวหรือสองฝัก แบบไหนจะดีกว่ากัน ปัญหาของข้าวโพดที่ออกเป็นหวีทำให้ฝักเล็กไม่ติดกลีบ ข้าวโพดของเราเสียหาย การปลูกข้าวโพดฤดูแล้ง นำน้ำเข้าร่อง รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยหมัก เตรียมเมล็ดพันธุ์ผัก ข้าวโพดหวาน ปลูกห่างระหว่าง สามสิบคูณเจ็ดสิบ สามสิบ ระหว่างต้น เจ็ดสิบ ระหว่างร่อง เมื่อปลูกไปได้หนึ่งอาทิตย์ ข้าวโพดของเราก็จะงอก สิบเก้า วันถึง ยี่สิบ วัน ข้าวโพดที่งอก แล้วเราจะมาใส่ปุ๋ยหมักครั้งแรกนะคะ ตอนนี้ข้าวโพดของเราอยู่ในช่วงที่ต้องให้น้ำ ให้ปุ๋ยที่เพียงพอเพื่อการเจริญเติบโต ช่วงที่สอง ข้าวโพดของเราจะตั้งท้อง นี่ก็ใส่ปุ๋ยหมักอีกรอบหนึ่ง ครั้งนี้ต้องใส่ในปริมาณคูณสอง เพื่อให้ข้าวโพดได้รับสารอาหารที่เพียงพอช่วงตั้งท้อง นี่ค่ะ จะมีเกสรออกมานะคะ อันนี้จะเป็นเกสรตัวผู้ ผสมกับไหม ซึ่งเป็นตัวเมียในฝัก เมื่อลมพัด เกสรที่ผ่านการผสมแล้วนะคะ จะมีสีน้ำตาลอ่อนค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นต้นคู่แม่บูจะไว้ฝักเดียวนะคะ นี่ค่ะ ข้าวโพดของเราจะมีหลายฝักในต้นเดียวกัน ต้นคู่ไว้ฝักเดียวค่ะ ต้นเดี่ยวจะไว้ฝักคู่ นี่ค่ะ พวกนี้จะไว้ฝักคู่เลยต้นเดี่ยวๆนะคะ ถ้าต้นไหนที่ได้รับอาหารไม่เพียงพอ เขาจะแคระแกร่นและไม่ออกฝักนะคะ ส่วนหนอนหรือศัตรูพืชในข้าวโพดช่วงฤดูแล้ง ก็จะเป็นหนอนกระทู้ค่ะ เขาจะมากัดกินยอดนะคะ นี่แม่บูจะใช้ด้วยน้ำหมักสะเดาผสมด้วยน้ำมันพืช หยอดช่วงเย็นเลยค่ะ หนอนจะมากัดกินช่วงกลางคืนนะคะ ถ้าต้นไหนที่ดอกมันขาดไปแล้วนะคะ เกสรตัวผู้เราก็นี่ที่หนอนมันกินเกสรไปหมดแล้ว ถ้าเขามีฝัก เราจะตัดช่วงเกสรต้นอื่นมาผสมนะคะ ปลูกต้นคู่หรือต้นเดี่ยวจะดีกว่ากัน ค่ะ อันนี้ส่วนที่ไว้ฝักเดียวนะคะ แม่บูไว้ ลำต้นหนึ่งจะไว้หนึ่งฝักค่ะ ก็จะได้ใหญ่ ข้าวโพดฝักใหญ่ เม็ดเต็ม มีบางลำต้นนะคะ ที่แม่บูจะไว้สองฝัก ฝักบนจะใหญ่ ฝักล่างจะเล็กค่ะ ถ้าไว้สองฝักนี่ฝักจะไม่เท่ากันนะคะ และการให้น้ำค่ะ แม่บูจะให้น้ำแบบ สี่ห้าวันให้ครั้ง ปล่อยในท้องร่องเลยนะคะ ถ้าปลูกฤดูแล้งเราจะปล่อยให้หญ้าขึ้นปกคลุมเพื่อความชุ่มชื้นของข้าวโพดค่ะ หน้าดินเราจะไม่แห้งนะคะ ซึ่งต่างจากหน้าฝน เราจะต้อง ให้โคนต้นโล่ง เพื่อไม่ให้เขาเป็นเชื้อรา นี่ค่ะ ฝักก็จะเต็ม เม็ดเรียงกันเหลืองสวย นี่นะคะ ระยะการปลูกของแม่บูนะคะ จะมีปลูกคู่และปลูกเดี่ยว ค่ะวันนี้แม่บูพามาเยี่ยมชมไร่ข้าวโพดนะคะ ซึ่งข้าวโพดของเราได้ อายุเก็บเกี่ยวแล้วค่ะนี่จ้ะ เก็บเกี่ยวโดยการ เลือกฝักที่ ฝักใหญ่ กลมโต ไหมสีเข้ม